วันนี้เราอยู่กับงานของ Tanyarin นะครับ มีชื่องานว่า
ชื่องานว่า Voyage
โอยาส
แปลว่าการเดินทางของ
อ่า
Tanyarin นั่นเอง การเดินทางของ Tanyarin เนี่ยเรา represent ว่าเราเดินทางจนถึงทุกวันนี้ 20 กว่าปีแล้ว
อืม
และเราก็ผ่านรูปแบบเป็นเรือ2ลำ เอาเรือลำแรกก่อน ตัวนี้จะ represent จะนำเสนอเรื่องของความ minimal design เป็นอะไรที่แบบ Classic
ครับ
เรียบๆง่ายๆ แต่ของ Tanyarin เนี่ยมันจะเป็นตัวแทนของปัจจุบันและอนาคตคือความเป็น
อ่า
maximalism design ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเลยเนี่ยเราจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการตกแต่งพื้นผิว
อืม
ที่เป็นงาน craft งาน handmade ทุกอย่างมันจะ craft ได้มันจะแบบ personalize ได้
อืม
มันจะเป็นการบอกเล่าว่ามาตรฐานต่อไปในอนาคต ถ้ามันจะ shift ไปสู่ maximal อะมาตรฐานงาน finishing แนว craft เนี่ยมันจะยกระดับไปแบบไหนแบบไหนแบบไหน
ครับ
นั่นแหละค่ะ